ได้เวลาหวนคืนสู่มหาทวีป ดินแดนที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ สงครามและจอมอสูรอีกครั้งใน The Witcher นักล่าจอมอสูรซีซั่นสอง ที่สานต่อการผจญภัยของ Geralt แห่งริเวีย ยอดนักล่าอสูรกับ Ciri เจ้าหญิงแห่งซินทรา เด็กสาวในคำทำนายที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Geralt ซึ่งเธอได้กุมความลับและพลังบางอย่างเอาไว้และพลังที่ว่านั่นอาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมหาทวีป โดย The Witcher Season สอง นะครับผมก็ on air เป็นที่เรียบร้อยแล้วใน Netflix โดยความรู้สึกหลังดูนะครับสำหรับ The Witcher Season สอง ก็คุ้มค่าที่รอกันมา เพราะตัวเรื่องของภาคนี้เนี่ยก็เสพง่ายน่าติดตามมากยิ่งขึ้น เพราะหากยังตัดสลับไทม์ไลน์เหมือนครั้งก่อนนะครับ ไอเราก็คงต้องหาวนอนอีกเป็นแน่นะฮะซึ่งภาคนี้เนี่ยเหมือนทีมผู้สร้างเนี่ยเขาก็จะรับ feedback จากคนดูนะครับในซีซั่นที่แล้วนำมาปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้เกมมาเป็นอย่างดีเลยแหละครับ โดยเฉพาะกับผมแล้วก็เชื่อว่าอีกหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อ่านนวนิยาย The Witcher แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นแฟนเกมตัวยงขนาดนั้นนะครับ เราเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งมึนงงสับสนว่าไอ้นั่นใครไอ้นี่ใครนะครับ เพียงแค่เราดูซีซั่นแรกมาจบครบแปดตอนเนี่ยก็มาลุยต่อภาคสองได้นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เรานะครับที่เป็นคนดูเนี่ยจะเห็นภาพรวมของจักรวาล The Witcher มากยิ่งขึ้น แล้วในซีรีส์นี้นะครับในซีซั่นสองเอง ทางทีมงานก็จัดซีนแอคชั่นมาค่อนข้างจุใจ ดุดันมากกว่าเก่า แต่ความเก่านั้นยังคงอยู่ ไล่กันมาตั้งแต่สเกลเล็กๆ ตั้งแต่ Geralt นะครับดวลกับอสูรแบบหนึ่งหนึ่งอย่างที่เราคุ้นเคยกันไปหรือยกระดับความมันผนึกกำลังกับเหล่า Witcher คนอื่นๆ เพื่อต่อกรกับเหล่าอสูรนั่นเอง เพราะอย่างที่เราเห็นกันไปในตัวอย่างครับว่าในซีซั่นนี้ Geralt จะต้องเดินทางพาคนดูนะครับ แล้วก็พาตัวละคร Ciri กลับไปอย่างจุดเริ่มต้นของเขา นั่นก็คือเคียร์มอเรน สถานที่ที่ฝึกฝนและให้กำเนิดทีมงานนักล่าอสูรนั่นเองนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้จะกลายมาเป็นอีกหนึ่งฉากหลังและสมรภูมิสำคัญของบรรดาตัวละครหลักในซีซั่นนี้อีกด้วย แน่นอนว่าตัวละครที่มีบทบาทที่สุดนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจน่าติดตามมากๆในซีซั่นสอง ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวละคร Ciri ที่เต็มไปด้วยปริศนาเกี่ยวกับพลังของเธอนั่นเอง ว่าพลังของเธอนั้นมีต้นทางนะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่นะครับ รวมถึงเธอเองเนี่ยก็มีความแบบว่า wannabe นะฮะ อยากจะเป็น Witcher ตามรอย Geralt อีกนะครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของ Geralt เนี่ยลำบากใจเพิ่มขึ้นไปอีกครับ เหมือนกับว่ายิ่งเขาอยากจะปกป้องเด็กคนนี้มากเท่าไหร่ นะครับ ตัวละคร Ciri นี่ก็มักจะแกว่งเท้าหาเสี้ยนหาเรื่องเข้าตัวอยู่ตลอดนะครับ จนกลายมาเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนพ่อลูกคู่รักคู่กัดนะครับ ที่เป็นจุดแข็งและจุดขายประจำซีซั่นนี้ รวมถึงการกลับมาของตัวละครสำคัญนะครับ อย่างเยนนิเฟอร์ที่ยังรักษาความสวยเวอร์ไว้เหมือนเดิมนะครับ โดย conflict ของตัวละครตัวนี้ในซีซั่นนี้เนี่ยก็น่าติดตามมาก เพราะเขาจะพูดถึงสถานการณ์นะครับ ที่เยนนิเฟอร์เนี่ยไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์ได้ หลังจากเผากองทัพนิฟการ์ดไปนะครับในท้ายซีซั่นแรก ทำให้ครั้งนี้เนี่ยเธอต้องเจอโจทย์ใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะมาดูครับว่าเธอเนี่ยพยายามทำทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อที่จะได้พลังคืนมา และอีกตัวละครสำคัญนะครับ ที่เป็นตัวละครหน้าเก่าที่จะกลับมาในภาคนี้นั่นก็คือตัวละครอย่างแจสเคีย ที่ภาคนี้นะฮะบทของกวีหนุ่มคนนี้เนี่ยถือว่าน้อยลงไปเยอะเลยนะครับ แต่ทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวออกมานี่ก็ยังคงเรียกรอยยิ้ม และยังคงเป็นสีสันที่ขาดไปไม่ได้ในจักรวาลของ The Witcher ซึ่งเรื่องราวของบรรดาตัวละครจากแต่ละเผ่าพันธุ์นะครับ ที่ตอนนี้ก็เรียกว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ประเด็นการแย่งชิงอำนาจที่ค่อยๆเข้มข้นประหนึ่งดูเลือดข้นคนจางนะครับผมการหักเหลี่ยมเฉือนคมนะครับของแต่ละกลุ่มนั้นก็เริ่มมีความซับซ้อนนะครับทำให้เราที่เป็นคนดูเนี่ยต้องมีสมาธิแล้วก็ติดจอเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะหลุดไปหลายประเด็นเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เห็นครับว่าแต่ละตัวละครนั้นมีจุดยืนมี mindset และก็มีมุมมืดอย่างไรนั่นเองนะครับ เหมือนกับที่ตัวละคร Geralt นะฮะได้พูดไว้ในซีซั่นนี้ว่าทุกคนนั้นมีมุมมืดมีด้านที่เขาเป็นปีศาจมีมุมที่เขากลัวอยู่ในใจนะครับ ซึ่งบางครั้งเองคนเราก็จะต้องเลือกนะครับ ว่าจะเผชิญหน้ากับปีศาจตัวนั้น หรือจะยอมให้มันกัดกินจิตใจและสิ่งที่เรายึดถือนั่นเองนะฮะก็ถือว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีซั่นของ The Witcher ที่ค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็เพลิดเพลินมากๆ ก็พร้อมนะฮะที่จะบวกต่อซีซั่นสามอย่างแน่นอน ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูมาแล้วนะครับ ทั้ง แปด ตอนนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับ The Witcher Season สอง นะครับ กดถูกใจใส่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ